สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า All Star นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือรวมอนิเมะดังไม่ว่าจะเป็น Dragon Ball Naruto Demon Slayer Bleach ให้มรณะ แล้วก็อีกหลายเรื่องที่มีภายในเกมนี้เลยนะครับทั้งบรรยากาศแล้วก็ตัวกราฟิกภายในเกมถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันครับ โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับตัวละครในเรื่องอื่นๆก็น่าจะมีนี่ครับอ่า Fairy Tail นะครับแล้วก็มีโจโจ้ด้วยนะครับผมมหาเวทผนึกมารก็มีนะเดี๋ยวลองไปเล่นกันนะครับการเล่นก็จะมีการเล่นตามเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับออซ่านะครับแล้วก็โหมดอื่นๆก็จะค่อยๆรอปลดล็อกนะครับผมแบบนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดู gameplay ก่อนอ่าเกมจากอนิเมะนะครับหลายๆค่ายแทบจะเหมือนกันนะเออแทบจะเหมือนกันเกมนี้จริงๆเปิดให้บริการใน store ไต้หวันนะครับโอเคเดี๋ยวลองเล่นกันดู ก็ใช้ตัวพลังงานเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะปิดตัวเร่ง speed นะครับเราจะปิดตัวเร่ง speed นะสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย Yada Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ Yada Game Center ทันที่สู้เลยเดี๋ยวเราเอาใหม่ นี่ครับเหมือนเดิมนะมันจะลุมยำเรานะครับทีนี้ตัวละครเขาเยอะขึ้นนะ เออตัวละครเขาเยอะขึ้นนะครับการต่อสู้ก็ตาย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 ไปนะครับมี skill แบบนี้นะครับ นี่ เห็นปะคือภาพสวยมากเลยนะตอนใช้ skill อะ ดูครับ นี่โดนไปนะครับผม เบชิต้าครับ ดูครับผม เซนิสึนะ เดี๋ยวรอกัน ติดอะไรเนี่ย เดี๋ยวรอเขาก่อนเขาโจมตีอยู่นะ นี่ครับมาแล้วคาถา นี่ซาสึเกะนะพ่นไฟนะครับทีนี้เซนิสึครับ เฮ้ยออกปฏิบัติการมากนะครับนะบอกเลยว่าโคตรแจ่มนะครับ อันนี้ก็สลับกันโจมตีสลับกันโจมตีแบบนี้เลยนะการเล่นนะครับ ผมชอบกราฟิกตอนที่แบบปล่อย skill จังเลย มาอีกแล้วเนี่ย เอ้ยโดนอีกนะครับ โดนไปครับ โดนอีกนะ เฮ้ยทำไมมันใช้ติดกันรัวๆเลยวะ <laughs> อันนี้เขาใช้ติดติดกันรัวๆนะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเร่งอ่า speed auto ทุกอย่างดูนะครับ ดูนะ เรียบร้อยครับ แล้วก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคือการเล่นรูปแบบการเล่นจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเหมือนในเกมอ่าอนิเมะทั่วไปนะค่อยๆปลดล็อก ทีนี้มาอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยในส่วนของการเล่นแบบ auto เลยนะมาดูกันครับ เจอกับเฟรงกี้ จะได้ใช้ skill หรือเปล่าไม่รู้นะเซนิสึ skill ไป คือมันจบค่อนข้างรวดเร็วนะเพราะว่าเลเวลตัวละครเราค่อนข้างแบบสูงประมาณนึงนะ อินุยาชะหรือเปล่าเนี่ย นี่ โดนเข้าไปครับผมมีแบบไอ้นี่ด้วยนะ ฮิลตัวเองนะเมื่อกี้นะครับตอนฟันนะ อินุยาชะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับรูปแบบการเล่นแล้วก็ gameplay อีกสักด่านหนึ่งไหมผมว่ามันเร็วไปนะ มาดูกันครับ นี่แต่นี้นะจบช้ามั้ง เพราะว่ามีระดับหัวหน้าเข้ามาเกี่ยวข้องครับ เอ้ย เรียบร้อยครับจบแล้ว <laughs> คือมันเร็วเกินไปนะ โอเค ทีนี้นะครับมาโหมด Arena กันบ้างนะครับโหมดนี้เราก็เลือกคู่ต่อสู้เลยนะครับอันนี้จะเป็นการเล่นแบบ Arena นะก็จะมีตัวละครหลากหลายแล้วขึ้นอยู่กับทีมผู้เล่นที่เขาจัดมานะ นี่ครับ นี่พ่นไฟใส่ โอ้ยโดนอุ้ยอุ้ย นี่โอ้ตีเป็น เอ โอ อี ด้วยนะ อือหือเบชิต้าเหมือนกันครับ นี่ครับวีวี เซนิสึ เอ้ย เอาเรื่องนะ เอ้ย เออเหอ ค่อนข้างเอาเรื่องนะครับ จัดไปไว้รุ่นโหติดไฟกันหมดเลยว่ะ ทีนี้ท่านผู้ชมครับเกมนี้มันจะมีโค้ดด้วยนะครับวิธีการกรอกโค้ดไปด้านซ้ายบนนะครับแล้วก็มาฟังก์ชันตรงนี้นะแล้วก็ใส่โค้ดลงไปโค้ดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะ ว่าจะได้พวกของต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น gem เงิน item ต่างๆนะแล้วก็ชิ้นส่วนตัวละครนะครับเกมนี้มีสุ่มกาชาด้วยนะก็คือจะเป็นกาชาตัวละครนะครับ สำหรับตัวละครที่เราอยากจะได้อะไรแบบนี้นะครับนะมาตรงนี้นะครับ นี่ตอนนี้เรามีตั๋วอยู่ประมาณยี่สิบสองใบนะ เรากดสุ่มเลยทีละสิบนะครับ ดูครับสีทองมาแน่นอนนะ เอส เอส อาร์ มาหนึ่งตัวครับผม เอส อาร์ บากี้ครับ มาหรือเปล่าวะคือมาชิ้นส่วนเหรอ งี้ก็ได้เหรออันนี้สุ่มฟรีไหม โอเคโอเค เฮ้ย สีทองมาแบบหลอกๆนะท่านผู้ชมครับ เอ เอส อาร์ ไม่โผล่มาพิโกโร หมดละ เฮ้ยคือมันเกลือมากเลยนะตัวละครไม่มาตัวเดียวเอง เราจะสุ่มอีกครับเราใช้เพชรค่อนข้างเยอะนะ นะเราสุ่มแบบทีละครั้งดิ โอ้โหระดับ R มา เอ เอส อาร์ มาบ้างไหมเนี่ย โอ้โหชิ้นส่วนอ่ะเดี๋ยวเราสุ่มทีละครั้งดูนะครับ อือหือ อย่างแย่อย่างแย่ นี่ครับ เอส อาร์ มายังไม่เห็น R เอส อาร์ เลยนะ เกลือจัด โอเค น่าจะหมดละ ตัวละครในเกมนี้มันมีค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ย ตัวละครนะครับ เนี่ยดูครับ บางตัวมี skin ด้วยนะ เนี่ย เนี่ย skin แบบเนี้ย เออ ซันจิ คือมันจะแบ่งเป็นเหมือนแบ่งเป็นสายอะครับ เนี่ย อันนี้มีโกคู ลูฟี่ ระดับ เอส เอส อาร์ แบบมี เอส เอส อาร์ บวกนะ เอส เอส อาร์ พัดนะ อันนี้ใครวะ มาจากเรื่องอะไรอ่ะ ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้จัก นี่ครับ นี่ครับ เนซึโกะจ้าง เฮ้ย ทำตัวละครดีว่ะ นี่ครับ Attack on Titan ก็มานะ คือเขามากันเยอะจริงๆนะครับ นี่ ไออนิเมะที่ขี่หุ่นหรือเปล่า คุ้นๆนะ ชุดมันคุ้นๆนะครับ นี่ มาหมดอะ โจโจ้ครับ มาเหมือนกันนะ นี่ ดิโอ โจทาโร่นะ เขาก็มานะ อันนี้ใครอะ มาจากเรื่องอะไร เซนซายาเหรอ ไม่รู้อะ ไม่เคยดูเหมือนกัน มหาเวทผนึกมาร คือเขาทำกราฟิกตัวละครดูดีมากเลยนะ เออ แล้วก็ตัวละครพวกนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างใช่ไหมครับ เรามาที่ตัวละครตรงนี้เลย ตัวละครเราสามารถทำการ อ่า อย่างแรกก็คือการอัพเลเวล ที่สามารถอัพได้นะ อันที่สองนะครับ ก็จะเป็นการคล้ายๆ อ่า การ อีโว ตัวละครนะ เนี่ยแบบเนี้ย เออ เรียกอัพดาวได้นี่แล้วแต่นะ ตีบวกอะตีบวกตัวละครอะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะอัพ skill ตัวละครนะ เราต้องใช้ชิ้นส่วนที่แบบมีซ้ำกันนะครับ เราถึงจะสามารถอัพได้ มีตัวไหนซ้ำบ้างไหมเนี่ย นี่ครับแบบนี้ อ่า อ๋อ ต้องมีไอเทมดาวตรงนี้อีกนะครับ แล้วมันก็จะสามารถเลือกอัพ อ่า ดาว อ่า skill ได้ไม่ใช่ดาว อัพ skill เพิ่มเติมของตัวละครแต่ละตัวได้อะไรแบบนี้นะครับนะ ก็จะเป็น อ่า รูปแบบการเล่นแบบนี้นะครับ อ่า หาของอัปเกรดตัวละครนะครับ โหมดการเล่นก็จะเป็นตรงนี้นะครับ แล้วก็มี เฮ้ย เอ วี ว่ะ พิโกโร่ เรียบร้อยครับ อือหือ น่าสนใจนะ นี่ครับ skill เท่มาก โดนไป โห ติดเลือดไหลเต็มเลยนะ ก็น่าจะประมาณนี้ท่านผู้ชมครับ เอาเป็นว่าใครสนใจลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ